ดีแม็กตู้ทึบมาโหลดหลัง สอง นิ้ว พร้อมเปลี่ยนโช้คหลัง พี ที Auto Speed แกน ยี่สิบ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงานอีซูซุดีแม็กตู้ทึบคันนี้ค่ะ ลูกค้าเอารถเข้ามาให้ช่างปรึกษาช่างด้วยเนาะว่าอ่าถ้าจะโหลดลงเนี่ยได้ไหมเพราะว่ารถลูกค้าก็เสริมแหนบมานู่นนี่นั่นเนาะช่างก็ดูระยะแล้วก็อธิบายอ่าการทำงานให้ลูกค้าฟังนะว่าขับรถเนี่ยรถมันเสริมแหนบเยอะถ้าลูกค้าขับอ่ะก็ต้องระวังตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าโอเคเดี๋ยวช่างก็ชี้โบชี้เบใช่ไหมคะซึ่งรายละเอียดแต่ไม่สามารถลง detail ได้เนาะก็ดูกันคร่าวๆแล้วกันก็คือหลังจากคุยแล้วลูกค้าตกลงยอมรับได้ ก็โอเคค่ะทำการขึ้นแม่แรงเลยจ้าแล้วก็ถอดล้อออกมาเพราะว่ารถลูกค้าเนี่ยเสริมแหนบเป็นแบบยาวมาเวลาขึ้นสะพานมันติดติดแน่นอน แล้วเสริมแหนบมาด้วยใส่ก้อนโหลดลงไปด้วยแป้นต่ำโอกาสติดลูกระนาดลูกเนินมีแน่นอนคอสะพานมีแน่นอนก็แจ้งลูกค้าไปแล้วก็ต้องขับด้วยความระวังแล้วก็อาจจะต้องขึ้นซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรก็ว่ากันไปเนาะก็อธิบายกับลูกค้าจนเข้าใจแล้วจนลูกค้ามั่นใจแล้วก็โอเคค่ะ เริ่มงานเลยจ้าถอดล้อถอดโช้คถอดแป้นออกมาเลยค่ะ ดูดิถอดแป้นออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเอาก้อนโหลดสองนิ้วเนี่ยนะคะ ใส่ไปใต้เพลาจ้านี่จ้ะโซเน็กเยิ้มน้ำมันเยิ้มเลยต้องใส่ให้มันลื่นๆเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถอดยากเพราะคันนี้ถอดออกยากมากสะดือแหนบมันติดนะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาแป้นเข้าไปใส่เลยจ้าเสร็จแล้วขันน็อตด้วยมือแล้วก็อัดด้วยบล็อกไฟฟ้าเลยค่ะเนี่ยต่อเข้าไปอ่ะอัดด้วยมือจ้า อัดด้วยมือทั้งสี่ตัวเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาบล็อกไฟฟ้าอัดเข้าไปอีกรอบนึงนะคะแล้วค่อยต่อด้วยบล็อกลมค่ะนี่จะปลืดปลืดขึ้นไปเลย แล้วสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยแต่เราก็เออกังวลเนอะเพราะว่าลูกค้าก็บอกว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถแล้วคราวนี้เราก็กลัวว่าเออเดี๋ยวใส่ไปลูกค้าแล้วมันจะมีปัญหาด้วยนะแต่คุณขาลูกค้าใส่กลับไปแล้วลูกค้าวิ่งมาจากบ้านแพ้วเลยนะคะในคันนี้คือตั้งใจจะมาที่ร้านเลยเนี่ยอ่าโอเคใส่อันนั้นอ่าใส่อันนั้นใส่ชุดโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่โช้คเลยจ้ะ พี ที Auto Speed ที่ร้านประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีจ้านี่จ้ะลูกค้าก็ใส่แก้เพลากลางไปด้วยนะคะอ่ะมาต่อสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยอ่ากลับไปอีกวันหนึ่งลูกค้าส่งรีวิวกลับมาบอกว่าตอนแรกเราตกใจมากเลยลูกค้าบอกว่าอ่าผมคันที่ตู้ทึบที่ไปทำที่ร้านเมื่อวานนะครับลูกค้าบอกวิ่งดีมากรู้สึกประทับใจโอ้โหโล่งไปเลยค่ะคุณค่ะนึกว่าจะมีปัญหาอะไรซะแล้วไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะเดี๋ยวรีวิวแต่น่าจะเคยแปะหน้าเพจไปแล้วเนาะจำไม่ได้เหมือนกันไงก็โหลดหลังสองนิ้วทรงก็จะประมาณนี้เลยเนื่องจากคลิปมันสั้นแต่จะพูดรายละเอียดไม่ได้ก็ขอบพระคุณลูกค้าอีกรอบนึงนะคะสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์มีติดปัญหาอะไรเข้ามาได้เลยจ้า